พี่หลง ปีนี้พี่จะได้กลับมาเชียงใหม่ไหมคะ
ยังไม่รู้เลยอ่ะอัน เห็นทางบริษัทบอกว่าอาจจะมีงานเข้ามาในเดือนกุมภานี้ด้วย
พี่ วันวาเลนไทน์ปีที่แล้ว เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยนะ สรุปพี่ยังรักฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เวลาคุยกับแคทอะมองหน้าแคทด้วยสิคะ
ครับ ผมว่าเรามาสั่งอาหารกันนะครับ ฮัลโหลว่าไงที่รัก
พี่หลง ปีนี้พี่จะได้กลับมาเชียงใหม่ไหมคะ
ยังไม่รู้เลยอ่ะอัน เห็นทางบริษัทบอกว่าอาจจะมีงานเข้ามาในเดือนกุมภานี้ด้วย
พี่ วันวาเลนไทน์ปีที่แล้ว เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยนะ สรุปพี่ยังรักฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
รักสิอัน งั้นพี่จะรีบบอกอันนะ แค่นี้ก่อนนะครับ
คุณหลงคุยกับใครอยู่ล่ะคะ
อ๋อ พอดีทางบ้านโทรมาถามไทยนิดหน่อยครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ เออ แล้วคุณแคทเข้ามาหาผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
เย็นนี้คุณหลงว่างหรือเปล่าคะ ว่าจะชวนไปหาของอร่อยๆกินกันหน่อยค่ะ
ได้สิครับ งั้นหลังเลิกงานส่ง location ให้ผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับท่านประธาน ท่านประธานมาหาผมมีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไร เห็นแคทว่าเย็นนี้จะไปทานข้าวกับคุณหลงงั้นเหรอ
อ๋อ ใช่ครับ แต่คือผม
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร ฉันแค่จะมาบอกว่า อย่าทำให้ลูกสาวฉันผิดหวังเข้าใจไหม
ครับท่านประธาน แต่ท่านประธานก็รู้ว่าผมมี
ฉันหวังว่า คุณคงจะเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดนะ
ครับ คุณแคทมานานหรือยังครับ
ไม่ค่ะ แคทก็เพิ่งจะมาถึง คุณหลงนั่งลงก่อนสิคะ
ครับ
วันนี้คุณหลงอยากดื่มอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ผมตามใจคุณแคทเลยครับ
เวลาคุยกับแคทอะมองหน้าแคทด้วยสิคะ
ครับ ผมว่าเรามาสั่งอาหารกันเถอะครับ
ได้ค่ะ งั้นวันนี้คุณหลงต้องนั่งดื่มเป็นเพื่อนแคทนะคะ และต้องไปส่งแคทที่บ้านด้วยนะคะ
ได้ครับ
ดีค่ะ น้องคะ รับอะไรดีคะ รับสายสิคะ
ครับ ฮัลโหลครับ
ทำไมวันนี้พี่ไม่โทรหาฉันเลย
คือตอนนี้พี่ติดธุระอยู่ครับ
นี่มันกี่โมงแล้ว ยังติดงานอยู่อีกเหรอ
พอดีพี่ออกมาคุยงานกับลูกค้าอยู่ เดี๋ยวถ้าพี่คุยเสร็จเมื่อไหร่จะรีบโทรหาอันเลยนะ
ฮัลโหล พี่หลง
งั้นเราสั่งอาหารกันเลยดีไหมคะ
ได้ครับ นี่ครับ
ฉันเอากุ้ง lobster หนึ่งแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์หนึ่งค่ะ แล้วก็ขอไวน์แดงที่ดีที่สุดของร้านนี้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
คุณแคทครับ ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
เชิญค่ะ
ทำไมไม่รับสายเนี่ย
วันนี้ไม่เมาไม่เลิกนะคะ
แคท พี่บอกแล้วใช่ไหม ว่าคุณหลงเขามีแฟนแล้ว
พี่จะมายุ่งเรื่องของแคททำไมคะ
แกรู้ว่าคุณหลงเขามีแฟนแล้วแกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะ
แคทว่าพี่อย่ามายุ่งเรื่องของแคทดีกว่าค่ะ หรือว่าพี่อยากได้คุณหลงค่ะ
แคท นี่พี่จะสอนแกยังไงเนี่ย
พี่ไม่ต้องมาสอนแคทหรอก เพราะผู้ชายที่พี่เคยคบ พี่ก็ไปแย่งเขามาไม่ใช่เหรอคะ จนตอนเนี้ยเขาก็ทิ้งพี่อยู่คนเดียวเพราะเขาทนพี่ไม่ได้ แล้วเขาก็ไปมีคนอื่นไงคะ
อีแคท
พอเถอะครับคุณพาเมล่า คุณแคทครับ ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ
คุณหลงคะ
แคท
ไปไหนเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลอัน มัวทำอะไรอยู่ทำไมรับสายช้าจัง
อ๋อ พอดีฉันขับรถอยู่ค่ะ
อ๋อ คือพี่จะโทรมาบอกว่าวาเลนไทน์เนี้ยพี่คงกลับไปไม่ได้แล้วนะ
พี่หลง ปีที่แล้วพี่ก็ไม่ได้กลับมา ปีนี้
อัน อันฟังพี่ก่อนสิ อันก็รู้ว่าพี่ตั้งใจทำงานหาเงินก็เพื่อเราสองคน อีกอย่างสิ้นปีเนี้ยเราสองคนก็จะแต่งงานกันแล้ว อันก็รู้ว่าเงินเก็บพี่ก็ยังไม่พอ อันเข้าใจพี่หน่อยนะ
ค่ะพี่ ฉันเข้าใจพี่ค่ะ พี่ก็ตั้งใจทำงานนะ
จ้า อันไม่น้อยใจพี่นะ ไว้พี่จะส่งของขวัญไปให้นะ
ค่ะพี่
จ้าเออคุณแคทครับ เรื่องวันก่อนผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผม
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องวันนั้น เป็นเพราะพี่สาวเฮงซวยของฉันเอง
อ๋อครับ แล้วคุณแคทมาหาผมมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
อีกสองวันก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้ว คุณหลงไปกินข้าวเป็นเพื่อนแคทนะคะ
คือวันที่สิบสี่ที่จะถึงนี้เป็นวันหยุดของผมผมจะ
วันหยุดก็ดีสิคะ แคทจะได้มีเวลาให้คุณหลงทั้งวันไงคะ
คือผมทำเรื่องลาหยุดตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเพื่อที่จะกลับไปเชียงใหม่ครับผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณหลง คุณหลง
หอมจังเลยอันต้องชอบแน่ๆ
ใครโทรมา
ฮัลโหลอันคุณทำอะไรอยู่เหรอ
ฉันกำลังกลับบ้านค่ะ
อ๋อครับแล้วคุณกินอะไรหรือยัง
ยังค่ะ อ่า แค่นี้ก่อนนะ
ฮัลโหลอันฮัลโหลรีบวางทำไมเนี่ย
พี่หลง
อันนี่มันเป็นใคร
กูสิต้องถามว่ามึงเป็นใคร
ใครโทรมา พี่หลง พี่กลับมาทำไมไม่บอกฉันก่อนล่ะ
บอกก่อนงั้นเหรอ ถ้าผมบอกก่อน ผมจะได้เห็นภาพแบบนี้ไหม
พี่หลง พี่ฟังฉันอธิบายก่อนนะ
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะทำกับผมแบบนี้ ผมทำทุกอย่างเพื่อเราสองคน ตอนนี้ผมมีทั้งบ้าน มีทั้งรถ แต่คุณกลับตอบแทนผมแบบนี้
พี่หลง ให้โอกาสฉันนะ ฉันผิดไปแล้วพี่
เอารถของผมคืนมา แล้วก็ออกไปได้แล้ว ออกไป ออกไป
พี่หลง ปีที่แล้วพี่ก็ไม่ได้กลับมา ปีนี้
อัน อันฟังพี่ก่อนสิ อันก็รู้ว่าพี่ตั้งใจทำงานหาเงินก็เพื่อเราสองคน อีกอย่างสิ้นปีเนี้ยเราสองคนก็จะแต่งงานกันแล้ว อันก็รู้ว่าเงินเก็บพี่ก็ยังไม่พอ อันเข้าใจพี่หน่อยนะ
ค่ะพี่ ฉันเข้าใจพี่ค่ะ พี่ก็ตั้งใจทำงานนะ
จ้า อันไม่น้อยใจพี่นะ ไว้พี่จะส่งของขวัญไปให้นะ
ค่ะพี่
จ้า
เรียบร้อยใช่ไหม
ค่ะ พี่เดีย
ปล่อยมือผมเดี๋ยวนี้ นางมันทองนางมันทอง